ถ้าคุณอายุมากกว่า 60 ปีแล้ว และตื่นขึ้นมาทุกเช้าด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้า ไม่มีพลังงาน และสังเกตเห็นว่าการไหลเวียนของเลือดในบริเวณส่วนล่างของคุณแย่ลงไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งรีบตำหนิอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะความจริงอาจจะทำให้คุณตกใจมากกว่าที่คิด ผู้ชายหลายๆ คนที่อายุเท่ากับคุณกำลังทำให้ร่างกายของตัวเอง ขาดเชื้อเพลิงที่จำเป็นในการซ่อมแซมตัวเองทุกคืน โดยไม่รู้ตัว และการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ง่ายมาก เพียงแค่ทานอาหารที่ถูกต้องสักช้อนโต๊ะเล็กๆ ก่อนนอนเท่านั้นเอง ดิฉัน แพทย์หญิง ธีรดา เกษตรสมบัติ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพผู้ชาย มีประสบการณ์มากกว่า 25 ปีในการช่วยเหลือผู้ชายวัยกลางคนและผู้สูงอายุให้ฟื้นความแข็งแรง ค้นหาพลังงานที่หายไป และสร้างความเชื่อมโยงที่สำคัญ ระหว่างร่างกายและจิตใจ ที่พวกเขาคิดว่าหายไปตลอดกาลแล้ว วันนี้ดิฉันจะมาแบ่งปันความลับที่ถูกเก็บงำไว้ดีที่สุดในวงการสุขภาพผู้ชายให้ทุกคนฟัง เพราะในขณะที่ทุกคนพูดถึงแต่อาหารเช้า การออกกำลังกายและอาหารเสริม แต่เวทมนต์ที่แท้จริงเกิดขึ้นในขณะที่คุณหลับนอน เมื่อร่างกายของคุณทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างหลอดเลือดใหม่ ฟื้นฟูระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน และส่งเลือดไปยังจุดที่คุณต้องการมากที่สุด แต่นั่นต้องมีเงื่อนไขว่าคุณต้องให้เชื้อเพลิงที่ถูกต้องแก่มัน ผมจะมาแสดงให้คุณเห็นถึง 7 อาหารง่ายๆ และอร่อยที่คุณสามารถทานก่อนนอนได้ ซึ่งมีพลังในการปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด สร้างกล้ามเนื้อใหม่ และฟื้นฟูความแข็งแรงของคุณ แม้ว่าคุณจะอายุ 70 หรือ 80 ปีแล้วก็ตาม อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เพราะดิฉันจะเปิดเผยอาหารที่หลายคนเรียกว่าไวอากราจากธรรมชาติ และเพียงแค่ช้อนโต๊ะเดียวก่อนนอน ก็สามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณตอนตื่นนอนในวันพรุ่งนี้ และทุกๆวันได้อย่างสิ้นเชิง ก่อนที่เราจะเจาะลึกเกี่ยวกับอาหารกลางคืนอันทรงพลังเหล่านี้ ที่สามารถฟื้นฟูการไหลเวียน และความมั่นใจของคุณได้ในชั่วข้ามคืน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดความลับใด ๆ ที่จะช่วยผู้ชายที่อายุมากกว่า 60 ปีให้ฟื้นความแข็งแรง และการควบคุมชีวิตกลับคืนมาได้นะครับ ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมการไหลเวียนของเลือดในบริเวณนั้นถึงลดลงอย่างรวดเร็ว หลังจากอายุ 60 ปี และทำไมช่วงเวลากลางคืนถึงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการซ่อมแซมมัน ให้ผมเล่าเรื่องบางอย่างที่คุณอาจไม่เคยได้ยินจากไหนของคุณเลย การไหลเวียนของเลือดไปยังบริเวณส่วนตัวของคุณ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระตุ้นทางเพศเท่านั้น แต่มันเชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกกับสุขภาพ โดยรวมของคุณ อัตลักษณ์ความเป็นชายของคุณ และคุณภาพชีวิตของคุณด้วย ตอนที่ดิฉันเริ่มประกอบวิชาชีพ มีคนไข้คนหนึ่งชื่อคุณสมชาย อายุ 71 ปีเกษียณ จากงานก่อสร้าง เขานั่งอยู่ในห้องตรวจของดิฉันด้วยน้ำตาคลอตา บอกกับดิฉันว่ามากกว่า1 ปีแล้วที่เขาไม่รู้สึกเหมือนผู้ชาย และเขาไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องหน้าที่ทางเพศเท่านั้น แต่เป็นความรู้สึกขาดการเชื่อมต่อ อย่างลึกซึ้งกับการรับรู้ตัวเองของเขา เมื่อเราแก่ขึ้น ระดับไนตริกออกไซด์ในร่างกายของเราค่อยๆ ลดลง ไนตริกออกไซด์เป็นโมเลกุลที่สำคัญมาก ซึ่งช่วยคลายและขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้อย่างอิสระไปทั่วร่างกาย โดยเฉพาะไปยังบริเวณที่ต้องการมากที่สุด ในระหว่างการนอนหลับลึก ร่างกายของคุณปล่อยฮอร์โมนการเจริญเติบโต สร้างเนื้อเยื่อใหม่ และปรับสมดุลระบบประสาทของคุณใหม่ทั้งหมด แต่ถ้าขาดส่วนประกอบที่เหมาะสม ขาดเชื้อเพลิงที่ถูกต้อง ร่างกายของคุณก็ไม่สามารถทำงานซ่อมแซมในช่วงกลางคืนได้ อาหารชนิดแรกที่ดิฉันอยากแนะนำคือน้ำเชอรี่เปรี้ยว เครื่องดื่มสีทับทิม ที่มีรสเปรี้ยวหวานนี้ สามารถกลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในกิจวัตรกลางคืนของคุณได้อย่างเงียบๆ ดิฉันมีคนไข้คนหนึ่ง ชื่อคุณสมศักดิ์ดิต อายุ 69 ปี เกษียณจากพนักงานขับรถเมล์เขาบอกว่าเขามีสติอยู่ในหัว แต่ร่างกายไม่ยอมร่วมมือ โดยเฉพาะในเรื่องส่วนตัว สิ่งที่ทำให้น้ำเชอรี่เปรี้ยวพิเศษ คือ มันเป็นแหล่งของเมลาโทนินธรรมชาติที่อุดมที่สุด แหล่งหนึ่ง ฮอร์โมนนี้ไม่ได้ควบคุมการนอนหลับที่ลึกและฟื้นฟูเท่านั้น แต่ยังอุดมไปด้วยแอนโทไซยานิน สารประกอบธรรมชาติที่ต่อสู้กับการอักเสบ และส่งเสริมการผลิตไนตริกออกไซด์ คุณสมศักดิ์ได้เริ่มดื่มแก้วเล็กๆ ประมาณ 30 นาทีก่อนนอน ภายในไม่กี่วันเขาหลับเร็วขึ้น ในไม่กี่สัปดาห์ เขาตื่นกลางคืนน้อยลง และสังเกตเห็นว่าการแข็งตัวตอนเช้าของเขาแข็งแรงขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่คาดหวัง แต่ก็ยินดีอย่างมาก เอาเป็นว่าผมอยากรู้ว่าคุณกำลังฟังเราอยู่จากที่ไหน เขียนเมืองหรือจังหวัดของคุณในคอมเมนต์ เพื่อที่ดิฉันจะได้ทักทายคุณโดยตรงในวิดีโอหน้านะครับ เรารักที่จะรู้จักชุมชนของเรา และรู้ว่าเรากำลังเข้าถึงผู้ชายจากทั่วประเทศไทย ที่กำลังมองหาการฟื้นความแข็งแรง อาหารชนิดที่ 2 คือเมล็ดฟักทอง เมล็ดเล็กๆ สีเขียวเหล่านี้ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย แต่สำหรับผู้ชายที่อายุมากกว่า 60 ปีแล้ว มันสามารถมีผลกระทบอย่างมากต่อการไหลเวียนของเลือด การนอนหลับ และการฟื้นฟู คุณวิชัย อายุ 66 ปี วิศวกรเกษียณมาพบดิฉัน เพราะเขาตื่นขึ้นมา 3-4 ครั้งทุกคืน เพื่อไปห้องน้ำ รู้สึกอ่อนเพลียทุกเช้า เมล็ดฟักทองอุดมไปด้วยแมกนีเซียม ที่ช่วยคลายกล้ามเนื้อของหลอดเลือด และส่งเสริมการไหลเวียนของเลือด และยังมีสังกะสี แร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน และสุขภาพต่อมลูกหมาก ไฟโทสเตอรอลในเมล็ดเหล่านี้สามารถช่วยลดการโตของต่อมลูกหมาก ปรับปรุงการไหลของปัสสาวะ และโดยอ้อมช่วยการไหลเวียนในบริเวณส่วนตัว คุณวิชัยเริ่มทานเมล็ดฟักทอง 1-2 ช้อนโต๊ะก่อนนอน ภายในไม่กี่สัปดาห์ เขาลดจำนวนครั้งที่ต้องไปห้องน้ำกลางคืน ลงครึ่งหนึ่ง และรู้สึกสดชื่นขึ้น และตอบสนองมากขึ้นในช่วงเวลาส่วนตัว คุณสามารถหาซื้อเมล็ดฟักทองได้ที่ Tops Makro หรือร้านขายของออร์แกนิกทั่วไป ราคาประมาณ 100 ถึง 150 บาทต่อถุง ซึ่งใช้ได้นานเกือบเดือนเลยครับ อาหารชนิดที่ 3 คือเนอัลมอนด์และผมอยากให้คุณพิจารณาเรื่องนี้ เพียงแค่ช้อนโต๊ะเดียว ก่อนนอนอาจทรงพลังกว่ายาเม็ดใด ๆ ก็ได้ คุณประสิทธิ์ อายุ 74 ปี เป็นไม้ เพิ่งเริ่มออกเดทใหม่ สารภาพกับดิฉันอย่างอับอาย ว่าทุกอย่างเป็นไปได้ดี ยกเว้นการตอบสนองทางกายของเขา เนอัลมอนด์อุดมไปด้วยแมกนีเซียม ที่ช่วยคลายหลอดเลือด มีไขมันดีที่สนับสนุนการผลิตฮอร์โมน และที่สำคัญที่สุดคือ มีอาร์จินิน กรดอะมิโน ที่ร่างกายของคุณเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์ โมเลกุลที่รับผิดชอบ ในการช่วยให้คุณบรรลุและรักษาการไหลเวียนของเลือดไปยังที่ที่คุณต้องการมากที่สุด คุณประสิทธิ์เริ่มทานเนอัลมอนด์1ช้อนโต๊ะทาบขนมปังโฮลวีตก่อนนอน 2 สัปดาห์ต่อมา เขาเดินเข้ามาที่ห้องตรวจของดิฉันด้วย รอยยิ้ม บอกว่ารู้สึกอ่อนเยาว์ลงไป 20 ปี เนอัลมอนด์หาซื้อได้ง่ายที่ Tops Villa Market หรือ Lotus ราคาประมาณ 150 ถึง 300 บาทต่อกระปุก แนะนำให้เลือกแบบไม่เติมน้ำตาลนะครับ ตอนนี้ผมต้องถามคุณบางอย่างที่สำคัญ เพื่อสร้างคอนเทนต์ที่ดีขึ้น ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของคุณตอนนี้คืออะไร เขียนเลข 1 ถ้าคุณขาดพลังงานและความแข็งแรงในตอนเช้า หรือเขียนเลข 2 ถ้าคุณมีปัญหาในการรักษาหน้าที่ส่วนตัว คำตอบของคุณช่วยให้เราเข้าใจว่าหัวข้อไหนสำคัญที่สุดสำหรับชุมชนของเรา อาหารชนิดที่ 4 คือไข่ต้มหรือไข่ลวก ตัวกระตุ้นไนตริกออกไซด์ธรรมชาติที่คนส่วนใหญ่มองข้าม คุณมานะอายุ 68 ปีอาจารย์เกษียณ ไม่ค่อยเชื่อ เมื่อดิฉันบอกเขาว่า ไข่ที่ทานตอนกลางคืน สามารถเปลี่ยนความรู้สึกของเขาในฐานะผู้ชายได้ พลังของไข่ไม่ได้อยู่แค่โปรตีน แต่อยู่ที่ลิวซีน กรดอะมิโน ที่กระตุ้นการเติบโตของกล้ามเนื้อ และสมดุลฮอร์โมน ส่งเสริมการปล่อยไนตริกออกไซด์ ไข่ยังมีวิตามินดี เพื่อสนับสนุนเทสโทสเตอโรน และวิตามิน B12 เพื่อปรับปรุงสัญญาณประสาท ซึ่งจำเป็นสำหรับความไวและการกระตุ้น คุณมานะเพิ่มไข่ลวก 2 ฟองเข้าไปในกิจวัตรกลางคืนของเขาภายใน 10 วันการแข็งตัวตอนเช้าของเขาแข็งแรงขึ้น และเขาตื่นไปห้องน้ำน้อยลงในตอนกลางคืน ไข่มีขายทุกตลาด ราคาแพนละ 50-80 บาท เลือกซื้อไข่ไก่อินทรีจะได้คุณค่ามากกว่านะครับ อาหารชนิดที่ 5 คือโยเกิร์ตกรีก แหล่งโปรตีนคู่สำหรับการซ่อมแซมกลางคืน คุณชาติชาย อายุ 70 ปี อดีตโค้ชฟุตบอล ยังมีมือจับที่แข็งแกร่ง แต่ยอมรับว่ารู้สึกเหมือนเงาของคนที่เขาเคยเป็น โยเกิร์ตกรีกมีโปรตีน 2 ประเภท เวย์ที่ย่อยได้เร็วเพื่อเริ่มการซ่อมแซม และเคซีนที่ย่อยช้า ซึ่งเลี้ยงกล้ามเนื้อของคุณตลอดทั้งคืน การทำงานคู่นี้หมายความว่าหลอดเลือดและกล้ามเนื้อของคุณได้รับสารอาหารอย่างต่อเนื่อง ในช่วงการนอนหลับที่ลึกที่สุด คุณชาติชายเตรียมชามโยเกิร์ตกรีกทุกคืน ใส่เมล็ดเจีย อบเชย และกล้วยหอม ภายใน 3 สัปดาห์เขาตื่นขึ้นมาสดชื่นขึ้น มีพลังงานในตอนเช้ามากขึ้น และได้รับระดับความใกล้ชิด กลับคืนมาที่เขาไม่ได้รู้สึกมาหลายปี โยเกิร์ตกรีกหาซื้อได้ที่ Tops Central หรือ Makro แบรนด์ดีๆ เช่น Yoplait หรือ Meiji ราคาประมาณ 80-120 บาทต่อถัง เลือกแบบไม่มีน้ำตาลหรือน้ำตาลน้อยจะดีที่สุดครับ อาหารชนิดที่ 6 และทรงพลังที่สุดคือสมูทตี้ ส่วนตัวของดิฉันสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อใหม่ สูตรที่ดิฉันได้แนะนำให้คนไข้หลายร้อยคนแล้ว ส่วนผสมพื้นฐานคือโปรตีนเวย์สำหรับการซ่อมแซมกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็ว เปปไทด์คอลลาเจน เพื่อสนับสนุนเนื้อเยื่อเกี่ยวพันและสุขภาพหลอดเลือด และลิวซีน กรดอะมิโนที่กระตุ้นเส้นทางการสร้างกล้ามเนื้อแม้ในผู้ชายสูงอายุคุณสมภพอายุ 75 ปี สูญเสียมวลกล้ามเนื้ออย่างมาก หลังผ่าตัด เขาเริ่มดื่มสมูทตี้นี้ด้วยโปรตีน 1 ช้อนตัก คอลลาเจน 1 ช้อน ลิวซีน 3 กรัม ผสมกับนมอัลมอนด์ ไม่มีน้ำตาลและอบเชย ภายในไม่กี่สัปดาห์ ท่าทางของเขาดีขึ้น ความอดทนกลับมา และความมั่นใจก็กลับมาด้วย โปรตีนเวย์และคอลลาเจนหาซื้อได้ที่ร้านอาหารเสริมทั่วไปหรือสั่งออนไลน์ แบรนด์ดีๆ เช่น Optimum Nutrition BSN หรือ Vital Proteins ราคาประมาณ 800 ถึง 1 500 บาทต่อถัง ซึ่งใช้ได้เกือบเดือน ลิวซีนหาซื้อได้ที่ร้าน GNC หรือร้านออนไลน์ ราคาประมาณ 400 ถึง 600 บาท กลยุทธ์กลางคืนที่ขาดหายไปนี่แหละ ที่แยกผู้ชายที่เห็นผลลัพธ์ออกจากผู้ที่ไม่เห็น คุณดำรง อายุ 68 ปีออกกำลังกาย กินดีขึ้น ทานอาหารเสริม แต่ยังรู้สึกติดอยู่กับที่ เพราะเขาเพิกเฉยต่อช่วงเวลาสำคัญก่อนนอน คนส่วนใหญ่เข้านอนโดยไม่ทานอะไรเลย หรือทานอะไรแบบซุ่มสี่ซุ่มห้าที่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่ง และรบกวนฮอร์โมน ร่างกายของคุณต้องการสารอาหารเฉพาะเจาะจง ในขณะที่คุณหลับเพื่อสนับสนุนการไหลเวียน ซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และควบคุมฮอร์โมน เมื่อคุณดำรงเพิ่มโภชนาการกลางคืนที่เหมาะสม ภายใน 2 สัปดาห์เขาหลับลึกขึ้น และ 1 เดือนต่อมาเขาบอกดิฉันว่า ในที่สุดเขาก็รู้สึกว่าตัวเองกลับมาแล้ว คุณจะใช้เวลานานแค่ไหน กว่าจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง คุณสุรชัย อายุ 71 ปีบุรุษ ไปรษณีย์เกษียณ มุ่งมั่นกับกลยุทธ์กลางคืนนี้ หลังจากเพียง 7 คืน เขารายงานว่านอนหลับลึกขึ้น ตื่นน้อยลง ถึงวันที่ 14 พลังงานในตอนกลางวันของเขาดีขึ้น การแข็งตัวตอนเช้ากลับมาเป็นธรรมชาติและแข็งแรง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าหายไปตลอดกาลถึงวันที่ 30 ความอดทนของเขาเพิ่มขึ้นในห้องนอน ไม่วิ่งไปห้องน้ำกลางคืนอีกต่อไป รู้สึกแข็งแรงขึ้นทางร่างกาย ทั้งในแง่กล้ามเนื้อและการแสดงออกทางอารมณ์ ข้อความที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันอยากฝากไว้คือ คุณไม่ได้เสียไป ไม่ว่าอายุของคุณจะเท่าไหร่ หรือรายงานทางการแพทย์ล่าสุดของคุณจะพูดอะไร คุณไม่ได้เสียไป คุณสามารถสร้างใหม่ได้ ดิฉันนั่งอยู่ตรงหน้าผู้ชายที่ยอดเยี่ยมมากเกินไป ที่เชื่อคำโกหกว่าการแก่ชราหมายถึงการเสื่อมถอย แต่ดิฉันก็เคยเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อผู้ชายตัดสินใจหยุดยอมแพ้ และเริ่มให้สิ่งที่ร่างกายต้องการ ดิฉันเคยเห็นผู้ชายอายุ 70 ถึง 80 ปีฟื้นความแข็งแรง เคยเห็นชีวิตสมรสฟื้นฟู ความภาคภูมิใจในตนเองกลับคืนมา ร่างกายของคุณไม่ได้หยุดทำงาน มันแค่รอคุณเข้าใจว่ามันตอบสนองต่อการดูแลที่ถูกต้องอย่างทรงพลังแค่ไหน คืนนี้คุณสามารถเลือกที่จะทำตามกิจวัตรเดิมต่อไป หรือคุณสามารถลงมือทำสิ่งง่ายๆ เพียงช้อนโต๊ะเดียวของอาหารที่ถูกต้อง คำมั่นสัญญาเงียบๆที่จะดูแลตัวเอง และเริ่มต้นบทใหม่ คุณไม่ต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน เพียงแค่เริ่มต้นด้วยก้าวเดียว ที่บอกกับร่างกายของคุณว่า คุณยังไม่ยอมแพ้ คุณยังต้องการรู้สึก เชื่อมต่อ และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ให้ผมสรุปให้คุณฟังอีกครั้งนะครับว่า 7 อาหารเหล่านี้คืออะไรบ้าง และทานยังไง 1. น้ำเชอร์รี่เปรี้ยว 1 แก้วเล็ก 30 นาทีก่อนนอนหาซื้อที่ท็อปส์หรือแมคโคร ราคา 80-150 บาท 2. เมล็ดฟักทอง 1-2 ช้อนโต๊ะ หาซื้อที่ท็อปส์หรือร้านออร์แกนิก ราคา 100-150 บาท 3. เนยอัลมอนด์ 1 ช้อนโต๊ะ ทาบนขนมปังโฮลวีต หาซื้อที่ท็อปส์หรือวิลล่า ราคา 150-300 บาท 4. ไข่ลวก 2. ฟองหาซื้อที่ตลาดราคาแผ่นละ 50-80 บาท 5. โยเกิร์ตกรีก 1. ชาม ใส่เมล็ดเจีย อบเชย กล้วยหอม หาซื้อที่ท็อปส์หรือเซ็นทรัล ราคา 80 ถึง 120 บาท 6. สมูทตี้พิเศษ โปรตีนเวย์ 1 ช้อนตักบวกคอลลาเจน 1 ช้อนบวกลิวซีน 3 กรัม ผสมนมอัลมอนด์ไม่มีน้ำตาล ราคารวมประมาณ 1,500 ถึง 2,500 บาทต่อเดือน 7. เลือกอาหารที่เหมาะสมก่อนนอนทุกคืน อย่าข้ามมื้อ และอย่าทานอะไรที่มีน้ำตาลสูง ถ้าวิดีโอนี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจแม้เพียงเล็กน้อย อย่าเก็บมันไว้กับตัวคุณคนเดียว กดปุ่มไลค์เพื่อให้อัลกอริทึมของ YouTube รู้ว่าคอนเทนต์นี้มีความสำคัญ และช่วยให้เราเข้าถึงผู้ชายที่ต้องการมันได้มากขึ้น แชร์ให้เพื่อนหรือพี่ชายที่อาจกำลังต่อสู้อยู่อย่างเงียบๆ คุณไม่มีทางรู้ว่ามันจะมีผลกระทบแค่ไหน ดิฉันอยากรู้ว่าอาหารกลางคืนชนิดไหนที่คุณวางแผนจะลองคืนนี้ ฝากไว้ในคอมเมนต์ ดิฉันอ่านทุกคอมเมนต์ และเรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ชายคนอื่นได้ อย่าลืมติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอถัดไปเกี่ยวกับสุขภาพผู้ชายนะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ และขอบคุณที่เลือกดูแลตัวเอง จำไว้ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มรู้สึกดีขึ้น